สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สามนะครับ วันนี้โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ เมื่อเรายังเป็นบุตรชายของบิดาเราเป็นบุตรอันเป็นที่รักของมารดา พี่น้องครับ วันนี้หัวข้อความรักของคุณพ่อครับ มีเรื่องเล่าอย่างนี้ครับว่าในงานวันพ่อวันหนึ่ง เด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนั้นขึ้นเวทีถือการ์ดที่เขียนด้วยลายมือบอกว่า พ่อครับผมรักพ่อถึงพ่อจะพูดไม่เก่งแต่ผมรู้ว่าพ่อรักผมด้วยการทำทุกอย่างเพื่อผม คุณพ่อของเด็กคนนั้นก็ยืนน้ำตาไหลอยู่หลังห้องครับ เขาไม่เคยพูดคำว่ารักแต่ทุกวันที่เขาตื่นตีสี่ออกไปส่งของเพื่อให้ลูกมีอาหารเช้าเลี้ยงดูลูกมา ความรักของพ่อนั้นมักแสดงด้วยการสอนและการเสียสละนะครับ พี่น้องครับโซโลมอนเอง ได้รับคำสอนจากดาวิด โซโลมอนกล่าวถึงวัยเด็กของตัวเองว่าเมื่อเรายังเป็นบุตรชายของบิดา และเป็นบุตรอันเป็นที่รักของมารดา ตรงนี้ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ ทีนี้มีคำคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก มีคำว่า รัก แปลว่าบอบบางอ่อนไหว เป็นผู้ที่ต้องการการดูแล เป็นบุตรชายที่อ่อนแอเป็นบุตรชายที่ต้องการการดูแลและเป็นบุตรที่เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละครับ โซโลมอนระลึกถึงความหลัง ระลึกถึงความรักของบิดาของเขาที่อบรมเขาด้วยความห่วงใยและมารดาของเขาที่เต็มไปด้วยความรัก เป็นภาพของพระเจ้าผู้ทรงอ่อนโยนที่สอนเราด้วยความรักสอนเราด้วยความเอาใจใส่ผู้ทรงเป็นพระราชบิดาของเรา ฉะนั้นเราเห็นนะครับหลักการฝ่ายวิญญาณในสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สามนี้ว่า พระเจ้าสอนเราด้วยความรักครับไม่ได้สอนเราด้วยความโกรธหรือสอนเราด้วยความเครียดแค้นหรือมุทะลุ ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนั้นเปิดประตูให้กับคำสอนให้เข้าถึงใจได้ครับ พี่น้องครับความสัมพันธ์ที่มีขึ้นระหว่างพ่อแม่ลูกนั้น อบอุ่นครับเปิดประตู เปิดช่องทางให้คำสอนเข้าไปในใจ ดังนั้นการอบรมด้วยความรักจึงมีพลังมากกว่าการตำหนิด้วยอารมณ์นะครับ เมื่อเราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเราเป็นผู้นำ ให้เราเรียนรู้ที่จะสอนด้วยความรักครับอย่าสอนด้วยเสียงที่ดังตวาดและอย่าสอนด้วยความเกรี้ยวกราด ถ้าเราเป็นผู้รับคำสอน ขอให้จำไว้ครับว่าคำสอนของพระเจ้านั้นเกิดจากความรัก เพราะพระองค์ทรงเห็นคุณค่าในเราเหมือนเราเป็นบุตรที่รักของพระองค์ เพราะฉะนั้น ชีวิตของเรานะครับต้องระลึกถึงบุญคุณผู้ที่สอนเราในความเชื่อ ผู้ที่เลี้ยงดูเราพี่เลี้ยงผู้ปกครองดูแลเราที่อธิษฐานเผื่อเราเสมอศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าที่ ยอม เสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละเวลาที่จะดูแลให้คำปรึกษาดูแลฝูงแกะพิบาลฝูงแกะของพระเจ้าครับเพราะเขาเป็นเครื่องมือแห่งความรักของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคำสอนที่เปี่ยมด้วยความรักคำพูดที่จะสัมผัสหัวใจ มากกว่าคำพูดใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นเองตรงนี้ทำให้เราเห็นครับว่าดาวิดนั้นเป็นพ่อที่ดีสอนโซโลมอนท่านสอนยังไงครับผมอยากจะสรุปในวันนี้ คือประการแรกท่านสอนด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่างมากกว่าคำพูดครับ โซโลมอนจำได้ เมื่อท่านสอนโซโลมอนนั้นสอนด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ด้วยชีวิตที่ท่านรักพระเจ้าเป็นอันดับแรก ก่อนที่ดาวิดจะสอนเรื่องใดเขาดำเนินชีวิตให้เห็นก่อน โซโลมอนเติบโตมาพร้อมกับภาพของพ่อที่อธิษฐานร้องเพลงนมัสการและกลับใจใหม่ แม้ว่าชีวิตของดาวิดจะล้มเหลวในบางครั้งนะครับแต่เขาไม่ซ่อนความผิดไว้เขากลับใจอย่างจริงใจครับ ฉะนั้นตรงนี้เองเราเห็นนะครับพ่อที่ดีไม่ใช่พ่อที่ไม่เคยล้มนะครับ แต่พ่อที่ดีคือพ่อที่ลุกขึ้นเมื่อล้มแล้วและกลับใจต่อพระพักตร์พระเจ้าเด็กๆจะไม่จดจำความสมบูรณ์แบบของพ่อครับแต่จะจดจำน้ำตาและความจริงใจของพ่อเมื่อเผชิญกับความจริงเมื่อเผชิญกับพระเจ้าเมื่อคุณพ่อกลับใจใหม่ พี่น้องครับดาวิดสอนโซโลมอนให้ยึดพระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับบุตรของเราเอ๋ยจงให้จิตใจของเจ้าถือถ้อยคำของเราไว้แน่น นี่คือพระคัมภีร์พูดนะครับสุภาษิตบทที่สี่ข้อสี่บุตรของเราเอ๋ยจงให้จิตใจของเจ้าถือถ้อยคำของเราไว้ให้แน่นยึดรักษาพระบัญญัติของเราไว้แล้วเจ้าจะมีชีวิต โซโลมอนกล่าวถึงคำสอนที่รับจากพ่อคือดาวิด ชัดเจนครับว่าถ้อยคำบิดาที่โซโลมอนพูดถึงคือ คำของดาวิดนั่นเอง ดาวิดปลูกฝังลูกชายโซโลมอนให้รักพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเรารักพระวจนะของพระเจ้านั้นก็เท่ากับเรารักพระเจ้าครับเพราะเขาเองเป็นผู้ที่แต่งเพลงสดุดีที่เทิดทูนพระวจนะมากที่สุด ดาวิดนั้นแต่งเพลงสดุดีที่เทิดทูนพระเจ้ามากที่สุด เพราะฉะนั้นเราเห็นนะพ่อที่ดีไม่เพียงแต่ ให้คำแนะนำของตัวเองแต่สอนให้ลูกยึดพระวจนะพระเจ้าเป็นหลักครับ ดาวิดสอนโซโลมอนให้ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้า นี่คือคำสั่งสอนสุดท้ายของดาวิดก่อนที่จะสิ้นชีวิต ท่านไม่ได้สั่งการเมืองหรือยุทธศาสตร์แต่เป็นคำสั่งฝ่ายจิตวิญญาณครับ เพราะดาวิดนั้นต้องการให้โซโลมอนนั้นได้เติบโตฝ่ายวิญญาณในการรู้จักกับพระเจ้าดาวิดสอนโซโลมอนให้ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้าครับ คำสั่งสุดท้ายสำคัญใช่ไหมครับดาวิดต้องการให้โซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่สัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเราจะเห็นพ่อที่ดีไม่ใช่สอนลูกแค่ให้ประสบความสำเร็จเท่านั้นครับแต่สอนให้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อซื่อสัตย์สุจริตไปกับพระเจ้าเพราะความสัตย์ซื่อความซื่อสัตย์สุจริตนั้นสำคัญกว่าความสำเร็จครับ อันดับต่อไปเราเห็นดาวิดนั้นสอนโซโลมอนด้วยความรักและการให้กำลังใจ ในพระธรรมหนึ่งพงศาวดารยี่สิบแปด ยี่สิบนะครับบอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวเลยเพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าสถิตอยู่กับเจ้า ก่อนที่โซโลมอนจะสร้างพระวิหารนะครับดาวิดหนุนใจลูกชาย ด้วยถ้อยคำที่อบอุ่นมากเข้มแข็งกล้าหาญเถิดเต็มไปด้วยความเชื่อครับเขาไม่ได้เพียงแต่แค่สั่งงานเฉยแต่ส่งต่อความเชื่อและให้กำลังใจลูกครับ จากนั้นเราเห็นนะครับพ่อที่ดีนั้นไม่เพียงแต่ชี้ให้ลูกเห็นทางแต่ยังเดินข้างๆให้กำลังใจและสอนให้ลูกพึ่งพาพระเจ้านะครับ ต่อไปเราจะเห็นนะครับว่าดาวิดไม่เพียงแต่สอนโซโลมอนรู้จักที่จะถวายเกียรติพระเจ้าดาวิดสอนโซโลมอนว่าสิ่งทั้งปวงนั้นมาจากพระเจ้าสิ่งที่เราถวายแด่พระองค์นั้นก็เป็นสิ่งที่มาจากพระหัตถ์ของพระองค์ ดาวิดนั้นได้ใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างเรื่องการถวายครับการยกย่องพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดโซโลมอนเห็นแบบอย่างนี้ชัดเจนครับและต่อมาก็เป็นผู้ที่สร้างพระวิหารตามคำสั่งของบิดา ฉะนั้นเราเห็นนะครับว่าคุณพ่อที่ดีผมอยากจะสรุปครับว่ารักพระเจ้าครับ สอนด้วยแบบอย่างของชีวิตครับคุณพ่อดีๆนั้นยึดพระวจนะพระเจ้าเป็นหลัก เน้นพระคัมภีร์เป็นศูนย์กลาง ชีวิตที่รักพระเจ้านั้นเป็นพ่อที่ดีต้องสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้าครับเน้นในการเดินในทางของพระเจ้าร่วมกับพระองค์ พ่อที่ดีนั้นต้องให้กำลังใจลูกครับปลูกฝังความกล้าและความเชื่อ นะครับพ่อที่ดีต้องยกย่องพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้าครับสอนเรื่องการถวายการนมัสการพระเจ้า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้ข้าพงหลายจะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ซึ่งไม่ใช่เป็นผู้ที่สอนคำพูดสวยงามเท่านั้นแต่จะสอนด้วยชีวิตเป็นพระวจนะของพระเจ้าเล่มหนึ่งให้ลูกอ่านทุกวัน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาขอบพระคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างของกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นพ่อที่รัก และสอนลูกด้วยชีวิตโปรดสอนข้าพงหลาย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้นำพี่เลี้ยงผู้ปกครองดูแลจิตวิญญาณ ที่จะสอนคนรุ่นต่อๆไปให้รู้จักรักพระองค์ รู้จักพระองค์ และสัตย์ซื่อต่อพระองค์ และดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติพระวจนะของพระองค์ และขออธิษฐานเผื่อลูกหลานทุกคนของเราให้ยืนมั่นคงในความรักของพระเจ้า ยืนอยู่ในทางของพระเจ้าเหมือนกับที่โซโลมอนได้รับการสอนจากดาวิด ข้าแต่พระเจ้าของหลายขอมอบชีวิตของข้าพหลายเองให้อยู่ในการทรงนำพระคุณและความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้านั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์